วิธีการสมัครอบรมผ่านระบบ Bangkok Life Training ด้วย 2 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ ช่องทางที่ 1 ผ่านระบบ Smart Agent เข้าระบบด้วย Username และ Password Smart Agent ช่องทางที่ 2 ผ่านระบบแอปพลิเคชัน BLA Easy Click เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยให้คลิกที่สัญลักษณ์ด้านขวาบนรูป 3 ขีด เลือกที่คอร์สอบรมทั้งหมด จากนั้นทำการเลือกคอร์สอบรมตามรายการที่ปรากฏ หรือเลือกกดค้นหา ระบบจะแสดงคอร์สอบรมทั้งหมด โดยเรียงลำดับวันอบรมล่าสุดไว้ด้านบนเสมอ หน้าจอจะแสดงผล ชื่อหลักสูตร ประเภทอบรม จำนวนที่นั่งคงเหลือ และสถานะการจอง หากมีจำนวนที่นั่งคงเหลือ ท่านสามารถกดจองคอร์สอบรมที่ท่านสนใจได้ เมื่อกดจองคอร์สอบรม และชำระค่าธรรมเนียมถ้ามีเรียบร้อยแล้ว ระบบจะปรับสถานะเป็นจองสำเร็จ และจะทำการส่งอีเมลแจ้งยืนยัน พร้อมใบเสร็จรับเงินรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ถ้ามี เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นจะบันทึกข้อมูลการลงทะเบียนของท่านไว้ที่คอร์สอบรมของคุณ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ ก่อนการอบรม 3 วัน ระบบจะส่งอีเมลแจ้งเตือนล่วงหน้า พร้อมนำส่งรหัสเข้าห้องให้ท่านอีกครั้ง กรณีไม่ได้รับอีเมลแจ้งข้อมูลสำหรับเข้าอบรม ท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่หัวข้อ คอร์สอบรมของคุณ เลือกหลักสูตรที่ต้องการดูข้อมูล เลื่อนไปที่สิ่งสำคัญ ระบบจะแสดงข้อมูล Meeting Number และ Password หรือท่านสามารถคลิกลิงก์จากระบบเพื่อเข้าสู่ห้องอบรมได้ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบ Bangkok Life Training ได้ในคลิปถัดไป